เพราะอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมีผลต่อการดำเนินชีวิต ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย เมื่อเรากล่าวถึงคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักถูกตีความไปในทางความเชื่อ พิธีกรรม หรือสิ่งที่เกินสายตา แต่หากมองให้ลึก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ตรงกันข้าม มันสะท้อนกลับมาที่ชีวิตประจำวันของเราทุกคน เพราะอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมีผลต่อการดำเนินชีวิต คำตอบอยู่ที่ สมการเพดานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นการผสานระหว่างพิธี บวก วิชา คูณด้วยเจตนา หารด้วยอวิชชา พิธีคือ รูปแบบภายนอก เหมือนเรือนที่รองรับการสื่อสารกับสิ่งที่เหนือเรา วิชาคือ แก่นแท้ ความเข้าใจในเหตุและผล เป็นดวงปัญญาที่ส่องนำทาง เจตนาคือ แรงขับเคลื่อนภายในหากบริสุทธิ์ ก็ยกพลังทั้งหมดให้สูงขึ้น ส่วนอวิชชาคือ ความไม่รู้ ความมืดมน ที่จะกลายเป็นตัวหารทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเพียงความงมงาย ดังนั้น ถ้าเรามีแต่พิธี เราย่อมติดอยู่ในเปลือกภายนอก ถ้าเรามีแต่วิชา เราย่อมเสี่ยงต่อความหยิ่งทะนง หากเจตนาไม่บริสุทธิ์ ทุกสิ่งก็อาจบิดเบือน แต่เมื่อพิธีและวิชาสอดประสาน เจตนาบริสุทธิ์ และอวิชชาลดลง เพดานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดออก นี่คือเหตุที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่วัตถุหรือสถานที่ หากแต่อยู่ที่จิตใจของผู้ประกอบ เราจะเห็นภาพนี้ชัดเจนเมื่อมองผ่านศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นสัญลักษณ์ของสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ศาลสอนให้เราเคารพอดีตของผืนดิน การอัญเชิญภูมิเทวา สอนให้เราเปิดใจยอมรับผู้คุ้มครอง ศาลเพียงตา สอนให้เราเจรจา เข้าใจ และไม่ลบหลู่สิ่งที่เคยมีมาก่อน ทั้งหมดนี้คือ อุบายธรรมเพื่อฝึกใจมนุษย์ ให้อยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น ดังเช่นคำอธิบายของวัฏสงสาร กงล้อชีวิตหมุนวนไม่หยุดยั้ง วิญญาณเสวยอารมณ์ทั้งสุขและทุกข์อย่างไม่มีที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นเหมือนแสงสว่างเหนือเพดาน ที่คอยบอกทางว่ายังมีหนทางพ้นจากความมืดมน เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ใช่เพียงเครื่องปลอบใจ แต่คือกระจกเงาที่สะท้อนให้เรามองเห็นตัวเอง เห็นความเคารพ เห็นความกลัว เห็นความหวัง และเห็นเจตนาที่แท้จริงในใจเรา สรุปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผลต่อการดำเนินชีวิตเพราะมันคือสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ มันสอนให้เราเคารพอดีต เข้าใจปัจจุบัน และสร้างอนาคตด้วยเจตนาบริสุทธิ์ และเหนือสิ่งใดมันเตือนเราว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ใจที่รู้จักเข้าใจ และเคารพสิ่งที่มองไม่เห็น